สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ วันนี้ภูวินกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเรื่องผีที่จะว่าไปก็ไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเรื่องของความลับ ความตาย และความจริงที่ไม่มีวันหลุดพ้น ใช่แหละครับ ผมกำลังพูดถึงนิยายเรื่องเสียงกระซิบจากลานดิน เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่า ใครที่ชอบแนวผีไทย ผีหลอน ผีทวงแค้น แบบที่ไม่มีใครรอด ไม่มีปลดปล่อยวิญญาณ ไม่มีพิธีกรรมปลดปล่อย ไม่มีพระมาช่วยตอนท้ายต้องห้ามพลาดจริงๆ เรื่องเริ่มต้นจาก นิดา หญิงสาววัยใกล้ 30 ที่กลับไปอยู่บ้านเกิดในหมู่บ้านชนบทเล็กๆ เพื่อดูแลแม่ หลังจากลาออกจากงานครูในเมือง เธอหวังว่าความสงบของบ้านจะช่วยเยียวยาความเครียดของเธอได้ แต่กลับกลายเป็นว่าเธอต้องเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต เสียงกระซิบจากลานดินหลังบ้าน เสียงผู้หญิงร้องไห้ตอนดึก และความฝันที่เหมือนจริงจนแยกไม่ออกว่า เธอยังมีชีวิตอยู่จริงไหม มันนำพาเธอไปสู่ความลับที่ถูกฝังไว้ใต้ดิน ความจริงเกี่ยวกับเพื่อนในวัยเด็กที่หายตัวไปอย่างลึกลับ และสุดท้าย สิ่งที่นิดาค้นพบอาจจะไม่ใช่แค่ศพ แต่เป็นความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง วันนี้ภูวินไม่ได้มาคนเดียวครับ เพราะผมมีแขกรับเชิญประจำที่อยู่ด้วยกันทุกตอน เธอคือคนที่กล้าฟังเรื่องผีตอนตี 3คนเดียวแบบไม่สะท้าน นั่นก็คือพลอยนภา หรือเราจะเรียกกันง่าย ๆ ว่าพลอยนั่นเอง สวัสดีครับพลอย
สวัสดีค่ะทุกคนพลอยมาแล้วค่ะ วันนี้ดีใจมากที่ได้มานั่งคุยเรื่องนี้กับภูวิน เพราะว่าบอกตรงๆ ตอนอ่านนิยายเรื่องนี้จบพลอยนิ่งไปเลยแบบ เฮ้ย มันไม่ใช่แค่ผีหลอก แต่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกผิดที่ไม่มีวันให้อภัยอ่ะ คือมันลึกมากค่ะ
ใช่ แล้วมันไม่ได้หลอนแบบผีโผล่ตูมตามนะ แต่มันหลอนแบบนั่งเงียบๆอยู่ดีๆ แล้วได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า ช่วยฉันด้วย แล้วทั้งตัวขนลุกเหงื่อซึม ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ใช่ คือพลอยชอบตรงที่เรื่องมันหลอกแบบนุ่มๆ แต่กรีดหัวใจแรงมากนะ ตอนแรกเราคิดว่านิดาจะเป็นแค่เหยื่อผี แต่พอเรื่องมันค่อยๆเปิดออกมา โอ้โห ความรู้สึกผิดของตัวละครนี่แหละเป็นผีจริงๆในเรื่องนี้เลย
พูดถึงตรงนี้ขอถามพลอยนิดนึงว่า ตอนที่รู้ว่านิดาเป็นคนฆ่าลำดวนเอง แล้วแม่ปิดความลับนี้ไว้ พลอยรู้สึกยังไง
พูดตรงๆ ตอนนั้นใจหล่นวูบเลยค่ะ มันเจ็บนะ เจ็บทั้งที่คนตายไปแล้ว แต่ยังต้องกลับมา เพราะว่าคนที่ฆ่าก็ไม่รู้ตัวว่าฆ่า แล้วคนที่ฆ่าก็คือตัวเองในวัยเด็กที่อารมณ์มันพังๆ ไม่มั่นคง มันเป็นมนุษย์มาก
คือมันทำให้เราคิดว่าบางครั้ง ผีไม่ใช่ผีที่ล่องลอยอยู่ในบ้านผุพังหรือหลุมศพนะครับ แต่คือผีในใจเรานี่แหละ ผีที่ตามเราเพราะเราไม่เคยยอมรับมันจริงๆ
แล้วฉากที่พลอยขนลุกสุดคือฉากที่เอกบอกนิดาว่า มึงตายไปแล้วตั้งแต่คืนนั้นน่ะ โอ้ย ใจสลาย นี่ไม่ใช่หักมุมธรรมดานะ นี่คือพังไปทั้งหัวใจเลยค่ะ
เออ และไอ้ที่แบบว่า พอเราย้อนกลับไปดูรายละเอียดเล็ก ๆ อย่างเช่น นิดาเดินไปคุยกับแม่ แต่แม่ไม่ตอบ หรือเสียงที่ได้ยินตอนกลางคืนที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเธอ มันคือปมที่คนเขียนซ่อนไว้อย่างดีมาก
คืออ่านรอบแรกอะเราอาจจะไม่เห็น แต่พออ่านรอบสองมันจะเห็นชัดมาก
แล้วเรื่องนี้ไม่มีการปลดปล่อยวิญญาณนะ ไม่มีการสวด ไม่มีพระมาทำพิธี คือผีจะอยู่ ผีจะไปก็ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือ มนุษย์ต้องอยู่กับสิ่งที่ทำไป จนกว่าจะยอมรับมันได้ต่างหาก
ขนลุกอีกแล้วค่ะ ขอบคุณพลอยมาก ๆ ที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ นิยายเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่คือเรื่องของคน เรื่องของความทรงจำ เรื่องของการให้อภัย หรือแม้กระทั่งการไม่ให้อภัยเลย
ใช่ครับ พลอยเชื่อว่าคนที่ฟังอยู่หลายคนต้องอินกับเรื่องนี้แน่นอน แล้วพลอยก็ชอบที่มันใช้บริบทไทยแบบเต็มๆเลยนะ ทั้งบรรยากาศหมู่บ้าน ลานดินหลังบ้าน เสียงแมลงในยามค่ำคืน ความเชื่อของคนรุ่นแม่รุ่นยาย มันไทยมาก แต่ก็ทันสมัยในแง่ของจิตวิทยา
จริง แล้วบทสรุปของเรื่องก็ดีมาก เพราะว่ามันไม่ได้บอกว่าเรื่องจะจบแบบสุขหรือทุกข์ แต่มันคือการยอมรับ การอยู่กับความจริงแล้วก็การไม่หนีอีกต่อไป ผีไม่ไปไหน เพราะเราเองก็ยังอยู่ที่เดิม
แล้วอีกอย่างนะ พลอยชอบที่ตัวละครทุกตัวมีมิติ คือแม่เอียดก็ไม่ใช่แม่ใจร้ายนะ แต่เป็นแม่ที่เลือกจะปกป้องลูกด้วยวิธีที่น่าเศร้ามาก เอกก็ไม่ได้เป็นพระเอกมาช่วยนางเอกอะไรแบบนั้น แต่เขาเป็นตัวกลางที่พาเราเข้าใจเรื่องทั้งหมด
เห็นด้วยเลย แล้วเราก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับ ถ้าใครอยากฟังแบบเต็มๆ ทั้งเสียงบรรยาย เอฟเฟกต์ รายละเอียดครบ 10 ตอน ไปฟังได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณของพวกเราด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องเล่าผีที่ไม่ได้หลอกแค่ในความมืด แต่หลอกให้คุณย้อนมองตัวเองด้วย
แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ และอย่าลืม ถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงกระซิบ อย่าคิดว่าเป็นเสียงลมนะ <laughs>